สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC พี่น้องช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทาย FC กันเหมือนเดิมนะครับ ตอนเช้านะครับ พามา ดูบรรยากาศพี่น้อง ด้านหลังผมก็จะเป็นห้วยเป็นหนองไปนะครับ คือเมื่อวานพี่น้อง นะเกิดสถานการณ์ไม่สงบนะครับ ระหว่าง ไทยกับกัมพูชายิงปะทะกันที่ชายแดนนะครับ ซึ่งก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวคนที่สูญเสียแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ ก็เป็นข่าวเศร้าพี่น้องนะข่าวเศร้านะครับ คือ สถานการณ์มันก็ตึงเครียดมาโดนนั่นแหละนะครับ ก็ เหมือนว่าหาเรื่องแต่ไทยนะครับเขมรนี่นะครับ คือ ไม่หยุดไม่หย่อนสักทีพี่น้อง สีมาคุยกันใน JBC ในรัฐวิภาคีในระบบของอาเซียน เขาก็ไม่ทำนะครับ เขาก็จ้องจะดึงเราไปอยู่ที่ศาลโลกอย่างเดียวนะครับ เฮาบ่ไปมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แม่นบ่ล่ะศาลโลกก็คือสองประเทศต้องยอมรับ จูงแขนกันไปก่อนนะครับ ศาลโลกจังสิมาพิจารณาแต่นี่ว่าเฮาก็บ่ไปนะครับ คือ จะมาพูดนะครับว่าการยิงอย่างนี้นะพี่น้อง มันไม่ได้หวังผลต่อยุทธศาสตร์ของทหารเลยนะครับ มันยิงมาใส่ชาวบ้านมันน่าโมโห นะครับ ผมได้ดูข่าวนี้มันโอ้ยศูนย์ครับพี่น้องเอ้ยนะครับศูนย์เลือดขึ้นหน้าเลย คือยิงมาได้ยังไงพี่น้องที่โรงพยาบาล ยิงมาได้ยังไงที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่น คือโรงพยาบาลนี่นะครับ มันก็จะมีกฎอยู่ด้วยการทำสงครามนี่นะครับวัด โรงเรียน โรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับเขาไม่ให้ยิงนะครับ คือ ฮุนเซนนี่ มันว่าเป็นคนขี้โกงพี่น้องไอ้ฮุนเซนนี่เนาะ ท่านฮุนเซนนี่แหละนะเป็นคนขี้โกงนะครับหวังจะเอาชนะไทยทุกอย่างนะครับ คือไม่รู้มันเป็นอะไรกับประเทศไทยนะครับ พี่น้องคิดดูไหมนะครับ ไม่เคยได้ยินข่าวเลย ชายแดนระหว่างเวียดนามกับกัมพูชานะครับ กัมพูชานี่ไม่กล้าครับไม่กล้าไปตอแยกับเวียดนามแต่เขาเอาจริงพี่น้องแต่ว่าไอ้ไทยเฮาประเทศเฮาเนี่ยนะครับใจดีนะครับ ผู้ใดบอกหยังมากอะ ค่อยๆบอกค่อยๆจานะครับทำอะไรก็มีกติกานะครับมีกติกาทำกติกาของสากลโลก ไทยก็จะยึดหลักอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเขมรเนี่ยนะครับมันไม่ยึด มันยึดแต่ระบบของมันนะครับมันคนขี้โกงเนาะ คือมันยึดแต่ของมันนะครับ มันไม่สนใจหรอกครับว่ากฎระเบียบจะเป็นยังไง มันก็สู้เอาแบบกองโจรนะครับ เผลอปั๊บมันก็กัดปุ๊บ มันเป็นอย่างนี้นะครับ คือนะครับการรบครั้งนี้นี่นะครับ ผมนะในใจผมนะ ผมอยากจะให้กองทัพบกให้มัน ราบคาบไปเลยพี่น้องเพราะอะไรเพื่อเป็นการสั่งสอนมันหน่อย มันหลายต่อหลายครั้งแล้วพี่น้องไทยเฮานี่ใจดีมาหลายเทื่อแล้ว เอาให้มันแบบมันเอากับเราหนึ่งเท่านี่ต้องเอาคืนมันเป็น100 เท่านะครับไอ้ที่พูดนี่ไม่ได้มาปลุกปั่นยุแย่ตะแคงรั่วอะไรนะครับ คือ เห็นภาพแล้วมันสลดใจพี่น้องยิงเข้าไปในเซเว่นนั่น เด็กที่เขาไปจะไปซื้อของอย่างเงี้ยนะครับเด็ก 4-5 ขวบ 7-8 ขวบต้องมาตาย เพราะอะไรเพราะที่มีผู้นำแย่ๆผู้นำเขมรนี่แหละไอ้ฮุนเซนนี่ คือมันไม่ได้มีจิตสำนึกไม่มีคุณธรรมเลยนะครับ มันไม่มีคุณธรรมเลยว่าสิ่งยิ่งจังไหนพี่น้องจะทำสงครามยังไงให้มันมี ระบบระเบียบนะครับให้มันมีกติกามันไม่ได้คิดถึงมันหวังว่าจะเอาชนะไทยอย่างเดียวหรือไม่ก็มันรู้มันไม่ชนะหรอกพี่น้องแต่ว่ามันอยากเอาความสะใจมันบ้าไง มันบ้า มันบ้ามันไม่ได้เอาความถูกต้องนะครับ เอาแต่ความถูกใจของมัน มันไม่คิดเลยว่าถ้าเด็กคนนั้นเป็นลูกเป็นหลานมันเนี่ยมันจะคิดยังไง มันเอาแต่ความสะใจ คือผมก็วิงวอนแหละครับ วิงวอนเลยนะครับ ให้กองทัพนี่นะครับเอาให้มันหนักๆพี่น้องอย่าให้มันมาต่อแย่ได้อีก ถ้าเอาจริงๆนะครับ ไปวางไปหย่อนไข่ใส่บ้านมันเลยพี่น้องให้มันตุยไปเลย อย่าให้มันอยู่นะครับให้มันตุยไปกับครอบครัวไปเลยนะครับ คือ มันทำอย่างนี้นะครับมันเฮ็ดให้ผู้บริสุทธิ์นี่ สูญเสียชีวิตโดยที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับ เฮาก็ใจดีเกินไปนะครับประเทศไทยก็ใจดีเกินไปนะครับมันมายิงเราก่อนมันยังมีหน้าไปฟ้องสหประชาชาติว่าเราไปลุกรานนะคิดดูมันขี้โกงขนาดไหนนะครับ มันเล่นบทเป็นเด็กผู้น่าสงสาร เหมือนเราเปิดโรงเรียน ไอเด็กคนนี้มันเกเรตีคนนั้นคนนี้ เวลาเราจะตีมันคืนปุ๊บมันก็วิ่งไปฟ้องครูว่าเราจะรังแกมันไอ้แท้ที่จริงล่ะมันเป็นตัวโกง นะครับ ต่อไปโลกก็คงจะรู้แหละครับว่าใครมันเป็นตัวโกงใครมันเป็นพระเอกกันแน่นะครับเพราะว่าทุกมื้อนี้มันบ่สามารถตัวกันได้นะครับ มันไม่สามารถที่จะสร้างหลักฐานเท็จกันได้ง่ายๆเพราะโลกมันยุคสมัยมันเทคโนโลยีมันทันกันถ่ายรูปไว้ตอนไหนคลิปไปตอนไหนเนี่ยมันมีเวลาของมันพี่น้อง คือมันหลอกกันไม่ได้นะครับ นี่แหละโลกจะได้รู้ว่าเขมรเป็นยังไงนะครับแล้วทีนี้นะครับ เฮาก็จะไปลดหย่อนให้มันพี่น้อง เราอย่าไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรให้ประเทศมันแล้ว มันน่าโมโหนะครับ ไอ้ฮุนเซนรวยนะครับมหาศาลมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับ มีบ้านคฤหาสน์หลายละ หลังละหลายพันล้านแต่ประชาชนเขมรยังอดอดอยากอยากอยู่ ประชาชนเขมรไม่ บ่เบิ่งแน่บ่ผู้นำหมู่เจ้าเป็นจั่งใด ทหารนะครับ ทหารไทยนี่ที่เขาเสียชีวิตนี่เขาสูญเสียร่างกายเป็นคนพิการนี่ รัฐบาลไทยดูแลเป็นอย่างดี ทหารเขมรตายไป 80 บาทเบี้ยเลี้ยง คิดดู ทหารเขมรน่ะมาฟังคลิปผมน่ะ ฟังไว้ ทหารไทยเวลาเขาตายน่ะ ครอบครัวเขาสบายมีสวัสดิการดี แล้วพวกเอ็งถ้าตุยไปน่ะเป็นยังไง พวกเอ็งตุยไปนี่ ได้ 80 บาท มันคุ้มบ่ล่ะ ไอ้ที่เขมรซีซ่าซ่า ไอ้ตัวตึงเขมรเมื่อวานน่ะตุยไปแล้ว ไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว ไปกินข้าวผ่านธูปแล้วมันได้ฮอดร้อยบ่ ตายไปในเงินเบี้ยเลี้ยงพอร้อยบ่ตุยไปแล้วนะ ตุยไปแล้วได้เบี้ยเลี้ยงฮอดร้อยบ่นะครับ คิดดูอะครับ จะไปรบเพื่อมันเพื่ออะไร ถ้าผมเป็นทหารเขมรนะ ผมหนีเข้าไทยแล้ว ผมแปรพักตร์แล้ว รวยอยู่ รวยเฉพาะบ้านตัวเอง รวยเฉพาะตระกูลเจ้าของอะคิดเบิ่งเอาฮุนเซนนะ รวยเฉพาะตระกูล เฉพาะลูก เฉพาะเครือญาติ คนอื่นจนหมดทั้งประเทศ โอ้ย จั่งซี้ก็ไปสู้เพื่อมันเนาะหมู่เจ้า เบิ่งทหารไทยนี่ เขาตุยเขาเสียชีวิตเสียร่างกายไปนี่ ลูกเมียเขาก็สบาย ญาติพี่น้องเขาอะได้รับราชการแทน ไอ้หมู่เจ้าได้ 80 บาทเอื้อย มันข่อยเขาบ่ไปใกล้แล้ว เอ้าพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังดอก จ่มโมโหพี่น้อง ขอให้กองทัพนี่บดขยี้มันให้มันแหลกไปเลยนะครับ อย่าให้มันได้โงหัว เอาให้มันราบไปพี่น้องนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ